ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ที่ Wonderland เขามีพื้นที่กว้างขวางมากจริงๆ มาเที่ยวกันได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลยนะ แต่ละโซนก็จัดตกแต่งได้สวยเชียวละ บางอย่างที่เราไม่เคยเห็นเขาก็มีให้เราได้ดู หรือบางทีก็มีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นกันตลอด ไม่ได้ เหมือนได้หลงมาผจญภัยอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์จริงๆ
ฉันนึกถึงจูเมนจี้ที่
ลองมาดูกันสิครับ รับรองต้องติดใจกันแน่นอน
Okay.
แต่ตอนนี้ก็ตามไปเที่ยวกับพวกเราก่อนละกันนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ตามมาได้เลย
Rabbit Let's Go!
กลับมาที่ Wonderland ใน EP ที่ 3 หลังจากที่ไปเหน็ดเหนื่อยกับสวนสนุกมากันแบบน้ำตาเล็ด ในตอนนี้ขอเดินพักอารมณ์ชมสถานที่กันบ้างดีกว่า เพราะเรายังมีที่ที่เราไม่ได้ไปอีกหลายที่ ไปดูกันครับว่าจะมีอะไรให้เราได้สนุกและตื่นเต้นกันอีกบ้างไหม เดินมาไม่นานก็เห็นเหมือนมีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้นไกลๆ อ๋อ เป็นรูปปั้นพญานาค3ตัว ตั้งอยู่อย่างสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว แถมด้านหลังของพญานาคทั้ง3ยังมีถ้ำอะไรแปลกๆ แบบนี้ต้องเข้าไปดูซะหน่อยจะมีอะไรข้างในนะ
Okay.
ที่หน้าถ้ำมีบอกชื่อว่าวิมานมุจลิน แถมมีรูปปั้นมืออันใหญ่โต ยิ่งทำให้ดูน่าตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ อยากรู้กันไหมว่าข้างในจะมีอะไร ถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้าไปดูใช่ไหมล่ะครับ
Okay.
เฮ้ย ตกใจตัวอะไร
เข้ามาถึงก็ทำเอาตกใจกับดวงตาสีแดงที่จ้องมองมา ภายในนี้เป็นเหมือนถ้ำของเหล่าพญานาคราช ทำได้ดูน่าตื่นเต้นและน่าพิศวงจริงๆ นี่ไงครับ ตัวการที่ทำเอาผมตกใจตอนเข้ามา เหมือนจะเป็นปีศาจตัวแทนแห่งความโชคร้าย เล่นมาอยู่ซะมุมมืดเลย ทำเอาตกใจหมด
คันหลังจัง ช่วยเกาให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้าไม่มีมือ เลยเกาไม่ได้
ที่เพดานถ้ำก็ตกแต่งให้ดูเหมือนมีอัญมณีที่สวยงาม ทำให้รู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในถ้ำของพญานาคเลย ตรงมุมนี้ยังมีพระพุทธรูปตั้งอยู่อีกหลายองค์ หรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาถ้ำแห่งนี้อยู่นะ มีพญานาคก็ต้องมีลูกแก้วพญานาคเป็นของคู่กัน ตรงนี้เขาก็ทำออกมาได้ดูน่าตื่นตาตื่นใจสุดๆ ตั้งแต่ใน EP แรกเราได้เข้าพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว2ที่ ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าอีก2ที่ที่เหลือแล้วครับ ทั้งพิพิธภัณฑ์ของวิเศษ และบ้านอัญมณี ขอบอกว่าถ้าใครที่มาต้องอย่าพลาดกับ2ที่นี้นะ มันสุดยอดมากๆ โดยเฉพาะที่พิพิธภัณฑ์ของวิเศษ ต้องเข้าไปดูเลยครับ มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ
เหนื่อยหรือยังล่ะอีอีถ้ายังไม่เหนื่อยก็ตามมา ไปเที่ยวกันต่อเถอะ
ใช่ไหมพ่อถ้าเกิดเราเล่นสนามนี้เราจะมีพลัง
Wow.
ใช่ไหมเราจะมีพลังเพราะเขาบอกว่าจะมีพลัง
Okay.
สระว่ายน้ำของที่นี่เขาก็ยังสร้างตามหลักฮวงจุ้ย
เราจะมีพลังถ้าเกิดเรา
ซึ่งที่ป้ายเขาบอกว่าถ้าได้ลงไปเล่นจะได้รับพลังหยาง ช่วยให้เกิดอำนาจวาสนา ร่างกายแข็งแรงเป็นอายุวัฒนะ โห สุดยอดไปเลย แบบนี้ก็ต้องลงแช่ทั้งตัวแล้วสิแล้วนี่สองแม่ลูกยังไม่หายมันจากเครื่องเล่นกันใช่ไหม ถึงได้มานั่งเล่นมาโยกกันอีก
กลัวแล้ว
ตรงนี้มีเครื่องเล่นหัดเดินทรงตัวด้วย มาดูซิน้องแทมจะผ่านทุกอันไหม
เย้
เนี่ย
โอ้ไม่เอา แล้วเอ๊ะ
จากสวนน้ำเดินต่อมาหน่อยก็มาเจอสวนดอกไม้ใหญ่โต แต่เอ๊ะทำไมมีเสียงสัตว์ประหลาดอยู่แถวนี้ด้วยนะ
เสียงไดโนเสาร์ แทมกลัวไดโนเสาร์แทมมาดิ
น่าตื่นเต้นจัง ไม่รู้ด้านในสวนดอกไม้จะมีอะไรให้ตกใจโผล่ออกมาใหม่นะ ชักอยากรู้แล้วสิ ตามมาด้วยกันครับ ลานดอกไม้ตรงนี้ก็เป็นตามหลักฮวงจุ้ยอีกแล้ว
สูงสุด
ที่ป้ายเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ชุมนุมพลังชีวิตที่รุ่งเรืองสูงสุด
Okay.
จะช่วยให้ผู้ที่ก้าวเข้ามาได้รับความเป็นมงคลในทุกเรื่องของชีวิตอีกด้วย มาที่นี่นอกจากจะได้มาสนุกพักผ่อนหย่อนใจกันแล้ว ยังได้เสริมมงคลให้กับชีวิตอีกดีจริงๆ
จะเดินไปนู่นก่อน พ่อเราจะเข้าไปในจูเมนตี้
Okay.
เราจะเสียงเพลงเหมือนเสียงเพลงไม่จี้
ลานตรงนี้เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้ที่กำลังบานอย่างสวยงาม แถมยังมีมุมน่ารักน่ารักให้ได้ถ่ายรูปด้วย แม่จอยก็รีบตรงปีเข้าไปก่อนใครเลย เข้ามาถึงตรงนี้ยิ่งได้ยินเสียงดังเข้าไปใหญ่ ที่แท้เสียงประหลาดประหลาดมันดังออกมาจากป่าด้านขวามือ
นู่นไง
ตรงนั้นจะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นหรือเปล่านะ
งูมันขยับอยู่นู่นนะครับ
แล้วนี่ต้นไม้อะไร มีตามีปากแถมกระพริบตาได้ด้วย
มีเซ็นเซอร์อะ
แถมทำท่าตกใจแถม ทำท่าตกใจ
อย่าแย่จมูกข้าสิมันจะเป็นพิษนะ
ที่แท้ตรงนี้เป็นบ้าน Hobbit ข้างในจะมีอะไรนะ น้องแทมก็ตกใจอะไรของเขาอยู่ได้
โอ้พุ่งเต็มเลย
สองคนนี้สงสัยจะหิวน้ำหรือเปล่า
บ้าน Hobbit ไง
พยายามจะตักน้ำจากบ่อกันใหญ่
แถม
ยิ้มด้วย จะได้สวย
ที่ชั้นบนของบ้าน Hobbit มีคาเฟ่อยู่ด้วย ขึ้นไปหานั่งพักกินอะไรกันดีกว่า วันนี้เหนื่อยกันเหลือเกิน
Okay.
Glass House คาเฟ่เก๋ๆกลางทุ่งดอกไม้ คาเฟ่สีขาวตั้งอยู่อย่างโดดเด่น เหมือนเป็นภูเขาที่มีทุ่งดอกไม้ล้อมรอบ มองออกไปไกลๆเห็นวิวภูเขาอย่างสวยงามด้วย ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ในดินแดนเทพนิยายจริงๆ พอขึ้นมาอยู่ด้านบน มองลงไปวิวตรงนี้สวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลย จะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยไปหมดสองแม่ลูกก็เพลินกับการถ่ายรูปจนลืมเหนื่อยกันไปเลย
ไม่เอาไปถ่ายข้างบน
เข้าไปข้างในร้านกันบ้างดีกว่า จะมีอะไรให้เราได้กินบ้างนะ
Okay.
ภายในร้านก็ตกแต่งได้น่านั่งมาก บ้านเรือนกระจกสมชื่อ Glass House จริงๆ ดูหรูหราเหมือนได้มานั่งดื่มกาแฟในคฤหาสน์เลย ทั้งเก้าอี้โซฟาและโต๊ะถูกจัดตกแต่งได้อย่างสวยงาม ประดับประดาแซมด้วยดอกไม้เข้ากันอย่างลงตัว แน่นอนครับมาคาเฟ่ก็ต้องมีเค้กเป็นของว่าง แต่จะสั่งทานคู่กับอะไรดีนะ
Okay.
ดูสิขนาดกาแฟยังมีกาแฟฮวงจุ้ยอีก จะเสริมมงคลอะไรกันขนาดนั้น ระหว่างรอเครื่องดื่มก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระทึก เอ้ย เป็นที่ระลึกกันดีกว่า 3 คนนั่งกันเต็มโซฟาพอดี แต่ดูเหมือนน้องแทมจะโดนทับเป็นกล้วยปิ้งไปแล้วนะ ในที่สุดเครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟ ที่เราสั่งกันก็มี ชาดำน้ำส้มยูสุ
Wow.
กาแฟคาปูชิโน่ บูโซดา
Wow.
และกาแฟดำน้ำส้มยูซุ พอได้เครื่องดื่มกันที่ขาดไม่ได้ คือการมาแอคท่าถ่ายรูปกันสักหน่อย ของมันขาดกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ
Okay.
น้องแทมนี่ก็จัดทุกมุม วันนี้ได้มาสนุกจนเต็มที่เลยใช่ไหมล่ะ นั่นแน่ สั่งกินคนเดียวเลยนะเนี่ย ไปแอบสั่งมาตอนไหนนะ หายเหนื่อยแล้วก็ไปผจญภัยกันต่อเลย
ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Hobbit ข้างในนี้มีมังกรคอยเฝ้าสมบัติอยู่นะ ระวังตัวกันให้ดีล่ะ แต่ก่อนเข้าไปหยิบน้ำให้ข้ากินก่อนได้ไหม ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ดูสิตัวข้าแห้งจนใบร่วงหมดแล้ว I am Groot.
ไปกันครับ ไปผจญภัยกันต่อ ประตูบ้าน Hobbit เปิดต้อนรับพวกเราแล้ว
เข้าไปลึกเลยอะ
ไม่รู้จะมีมังกรอยู่ตรงไหนข้างในนี้นะ ไปหากันดีกว่าครับ
No.
ข้าวของเครื่องใช้มีแต่ของขนาดเล็กๆทั้งนั้น ก็นี่มันบ้านคนแคระนี่นา แต่ไม่รู้เจ้าของบ้านจะอยู่หรือเปล่านะ นี่เขาคงไม่แจ้งจับพวกเราข้อหาบุกรุกบ้านหรอกใช่ไหม
ก็คุณตัวเล็กๆจริงๆอ่ะคุณ โอ้ยน่ากลัว นี่คือแซมเหรอ เสียว
แซมวิกวิกวิลลี่
ไม่เข้าไปได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก
มือถือ
อันนี้บ้านฮอบบิทไง อันนี้คือบ้านฮอบบิท
นี้เราเข้ามาในเมืองแรก
เออใช่ ไม่น่ากลัว ตาย อีตรงนี้สวย
ส่วนแล้ว สุดยังโหยังไม่ตกโคตรลึกเลย สงสัยได้ออกในโน้นว่ะ อ๋อ ทองขดทองกลับขายแล้วท่าน ต้องหาทองตายนี่ไงมังกร ในเรื่องอันนั้นไง The Lord ที่มันเฝ้าสมบัติ
ใครที่เข้ามาในนี้แล้วอย่าหยิบทองของข้าออกไปนะ ไม่งั้นข้าจะจับพวกเจ้ากินให้หมด รีบๆออกไปจากที่นี่ซะ แต่ก่อนที่พวกเจ้าจะออกไป
Okay.
ก็ช่วยพาข้าออกไปด้วยคนสิ ข้าติดอยู่ในนี้หาทางออกไม่ได้มาหลายร้อยปีแล้ว
เมื่อกี้เข้ามาน้องแทมยังทำท่ากลัวอยู่เลย ตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์มาสนุกซะแล้ว แล้วนี่จะขโมยทองเขากลับบ้านหรือไง เดี๋ยวมังกรก็ออกมาอีกหรอก
อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเลยนี่อะไร
ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ the junggle ป่าที่จะเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆมากมาย ระวังกันด้วยนะ มีงูยักษ์อนาคอนดารอต้อนรับอยู่
อนาคอนดา
อนาคอนดาแอมเร็ว
แม่จอยไปยืนตรงนั้นระวังจะถูกจับกินเอานะ
โดนงู ก็จะน่าตกใจ มันมาตัวไง
เก็บตะขบกินดีกว่าเนี่ย เก็บตะขบกินนะ
ไปกัน
นี่แทมผีเสื้อ
เฮ้ยตกใจหมด ตัวอะไรอะ What is it
นอกจากงูแล้วก็ยังมีจระเข้ที่กำลังคอยดักซุ่มรอเหยื่อที่เข้ามา
Okay.
ใครผ่านมาตรงนี้ก็ระวังให้ดีนะ ไม่งั้นจะโดนขย้ำเอาได้ เฮ้ย เหนื่อย พูดแบบปกติดีกว่า แล้วนี่เจ้าฮิปโปปกติจะไม่ดุ แต่วันนี้ต้องทำตัวให้ดุเป็นพิเศษใช่ไหมเนี่ย
จูเมนจี้เกมเนี้ย เกมจูเมนจี้ ภารกิจจะมาแล้ว เราต้องทำภารกิจ โชยุ โชยุ โชยุโชยุ
สิงโตผมยาวจัง ว่างๆก็ไปตัดผมซะบ้างนะ
มาอีกแล้ว
ยิ่งเดินเข้ามาในป่าลึกก็จะยิ่งเจอสัตว์มากมาย
อันนี้แม่โชยุ แม่โชยุ
แต่ละตัวก็ดุดุทั้งนั้น ดูน้องแทมสิ ทำท่ากลัวตลอดเวลาเลย
สวัสดีครับ อุ้ยตกใจ
แล้วก็ขยับไม่ได้
ตกใจ
เจ้าช้างตัวนี้ใช่ที่สิงโตที่อยู่ตรงสวนสนุกตามหาอยู่หรือเปล่านะ
นี่ไงเซนเซอร์อยู่
มีใครเห็นช้างผมไหมครับ ช้างผมอยู่ไหน ช้างผม ไหม
กลัวมีเซ็นเซอร์
น้องแทมก็คอยลุ้นตลอดว่าเดินผ่านแล้วแต่ละตัวจะขยับ
โห
นี่
ไหม
ตกใจหมด ตัวอะไรอ่ะอีกัวน่าเหรอ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ยังไงข้าก็ไม่กลัว
นี่
โอ้เสียว
นี
โอ้
่
เสียว โอ้เสียว
หนอนนี่มันจะขยับไหมแทม
ค่ะพ่อเดินไปก่อนพ่อเดินไปก่อนถ้าเกิดมันขยับหนูจะเดิน
เป็นหอยทากใช่เหรอ
เดินไปก่อน
มันขยับไหมนี่ไงขยับด้วย
ขยับนี่ไง
เห็นไหม
น้องน่ารัก
เซนเซอร์
แล้วน้องน่ารัก
โอ้น่ารักตรงไหนอ่ะอุ้ยน่ารักก็เด ทำไมมันตัวใหญ่
ตกใจหมดเลย
มันมาตกใจตรงเนี้ย
ตะกั่วแตนขยับไหมแทม
โอ้เอา
นี่ขยับด้วย
เอาแล้ว มันขยับเนี่ยมันต้องระวัง
เฮ้ยค้างคาว
เด้กลัวมันจะตกลงมาจังเลย
เขาบอกว่าการเดินผ่านค้างคาวแดงในครั้งนี้คือการเดินผ่านประตูแห่งวาสนา ประตูพก ที่ช่วยเสริมดวงเสริมวาสนาให้สูงส่งมากขึ้น
ที่ซอยเสริมมา
Okay.
โอ้เซ็นเซอร์มาอีกแล้ว
นี่ดูหมีขยับดิแทม
พ่อไปก่อนพ่อไปก่อน เออ มันต้องให้มีคนหนึ่งไปก่อน
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
มาเนี่ย
บอกงี้สวัสดีครับ
มันต้องทักทายอุ้ยมันจะขยับไหมเนี่ย มันจะขยับไหมอ่ะ
นั้น
ลองไปได้ปะ
น้ำตกเงื่อนไม่รู้จบ
หมายเลข8หมายเลข14ป่ะ
มันขยับได้
มันขยับไงอ่ะ
ไม่เห็นขยับเลยเซนเซอร์
มีแต่เสียง
ไม่ขยับ
นู่นทาซานเนี่ยแทม
เฮ้ยทาซาน เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยนารูโตะ เฮ้ยนารูโตะนารูโตะ เฮ้ยนารูโตะ
นี่แทมขึ้นไปดูข้างบนมีอะไร
Okay.
ใช่จูแมนจี้เหรอ
นึกถึงไอ้นั่นนะที่ญี่ปุ่นอะที่เราไปเที่ยวไอ้ตรงนั้นอะ
มาถึงบ้านทาซานสักที
ดิสนีย์แลนด์
เออ
เออ
เล่นตั้งอยู่สักกลางป่าเลย กว่าจะมาถึงได้ เล่นเอาน้องแทมต้องตกใจไปหลายรอบทีเดียว
ยินดีต้อนรับสู่บ้านทาซานพวกเจ้าเก่งมากที่เข้ามาถึงที่นี่ได้ แต่ช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม
Okay.
อุ้มข้าลงไปจากที่นี่ทีข้าลงไม่ได้ข้ากลัวความสูง
ได้
กลัว
ตกใจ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 หมดเลย หายใจให้เข้ากันแทบไม่ทัน
เห็นไหมครับ อย่างที่ผมพูดไม่มีผิด น้องแทมกลัวแทบทุกอย่างเลย เฮ้อ
เฮ้ยมันนอนบนเตียงทาร์ซานนี่
เตียงทาร์ซานทำจากหญ้าแบบนี้ เวลานอนจะไม่คันบ้างหรือไงนะ
เฮ้ยนี่ทำอาหารดีกว่า
Okay.
นี่ทางนู้นมีอีกปะ
มาที่นี่ไม่ว่าจะตรงไหน เขาก็สร้างให้ออกมาตามหลักฮวงจุ้ยเกือบหมด ขนาดตรงบริเวณนี้ก็ยังสร้างตามฮวงจุ้ยเลยนะ
เดี๋ยวมันจะตกพี่สู่เดินดีๆนะระวังตก
บอกตัวเองดีกว่ามั้งน้องแทม เมื่อกี้ยังร้องเสียงหลงอยู่เลย
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
โต๊ะอาหารเนี่ย
ใช่หรอทำไมไม่เห็นมีอาหาร
เหมือนเขาเคยขายอาหารไง
ส่วนตรงนี้เป็นที่ที่ร่มรื่นมากๆ
เขามาขายตอนกลางคืนเปล่า
อยู่ท่ามกลางป่าไม้
มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย
ห้องน้ำสวย
เหมือนเขาจะเคยเปิดให้เป็นร้านอาหาร
เฮ้ยตรงนู้นมีถ้ำด้วย
ทางเดินไม้ถูกสร้างล้อมรอบบริเวณนี้ให้เดินเป็นวงกลม ทำให้ดูน่าตื่นเต้นเหมือนได้มาผจญภัยในป่าลึก ที่สำคัญแต่ละทิศจะมีป้ายบอกลักษณะตามฮวงจุ้ยทั้ง 4ทิศอีกด้วย
ความมั่ง ไม่มั่นคง เงินเก็บสะสมทรัพย์สินสมบัติสีประจำทิศม่วง พ่อมันโยกได้
Okay.
น้องแทมผู้ไม่เคยกลัวอะไร
มันโยกได้
ได้ทีก็แกล้งชาวบ้านเขาใหญ่ ที่อย่างนี้ทำซ่าเชียวละ เมื่อกี้ใครกันที่ร้องกลัวตลอด
ไม่กลัว
ตกใจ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 หมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
ที่ Wonderland เขามีพื้นที่กว้างใหญ่มากๆ ถ้าใครจะมาก็ขอให้มากันตั้งแต่เช้าเลยนะ
Okay.
ไม่งั้นจะเดินเที่ยวกันไม่ครบทุกโซนจริงๆเลยนะขอบอก แถมที่นี่ยังอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่2ชั่วโมงเอง อยู่ใกล้แค่นี้จะมากันในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะ ใกล้ๆกันยังมีน้ำตกมวกเหล็ก และฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กอีกด้วยล่ะ แหม ได้ยินแบบนี้จะไม่มาไม่ได้แล้วใช่ปะ แล้วมาคอยติดตามกันต่อนะ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ก่อนจากกันก็ขอฝากกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็คงต้องปล่อยให้น้องแทมไปสนุกตามภาษาแบบเป็ดๆซะก่อน
ไม่ไปไหนอะมา ไม่
ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าละกันนะ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
กลับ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 
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย